คืออย่างนี้ ผมเนี่ยเกลียดยาเสพติด ใครให้ช่วยอะไรได้แต่ผมช่วย ยาเสพติดคุณไม่ต้องมาขอร้องให้ผมช่วยอย่าปรึกษาผมเพราะผมเห็น ภาพสะท้อนในตาผมเนี่ยสองคดีใหญ่ๆครับ คดีแรก ตอนผมเป็นผู้กำกับสืบแปด มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง มีลูกสองคน ลูกสาวคนหนึ่งก็มีผัวเป็นลูกเขยมีลูกชายก็มีลูกสะใภ้ ติดยาทั้งบ้าน เวลาเมายา พ่อก็ได้กับลูกลูกได้กับแม่ไอ้ผัวคนนั้นก็ได้เพราะเมาไม่รู้ใครเป็นใคร เมายาบ้า แล้วก็ขายยาบ้า ที่สำคัญที่สุดหลานเนี่ย ก็ไป พาเพื่อนๆนักเรียนมาที่บ้านมาเสพยาแล้วก็โดนเพื่อนเนี่ยข่มขืนเด็กนักเรียนอีก เขาร้องเรียนมาเนี่ยไม่มีใครทำ ผมไปจัดการเลยผมวิสามัญครอบครัวนี้ไปสองศพ หลังจากนั้นครอบครัวนี้สลาย